หมู่บ้านหนองหญ้าคา ซึ่งเคยสงบสุขมาหลายสิบปี แต่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา หมูเริ่มหายไปในยามค่ำคืน เหลือไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดข้างคอกเท่านั้น ลุงบุญหลายยืนหน้าคอกหมู ดวงตาแดงเพราะอดนอนหลายคืน ข้าเลี้ยงหมูสิบตัวหายไปเจ็ดตัว ถ้ายังเป็นแบบนี้จะไม่มีอะไรขายแน่ ชาวบ้านเริ่มกลัวบางคนว่าถูกขโมย บ้างก็ว่าเสือจากป่าหลุดมาแต่ตาอิน ผู้เฒ่าผู้รู้ไสยศาสตร์กล่าวเสียงนิ่งๆในที่ประชุมว่า มันไม่ใช่ขโมย และไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันคือเสือสมิง ที่อาศัยอยู่ใกล้วัดร้างท้ายหมู่บ้าน ยอดกับแหลมอาสาเฝ้ายาม ใช้หมูเป็นเหยื่อล่อ ถือไฟฉายกับมีดพร้า มือสั่นเพราะกลัว แต่ใจยังกล้า ใกล้เที่ยงคืน ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ จากหลังวัดใบไม้ไหว หมูร้องเสียงหลง พวกเขาเห็นเงาดำคล้ายเสือ แต่ยืนสองขา มีดวงตาแดงฉาน ยอดกระซิบเบาๆ นั่นไม่ใช่เสือ มันคือเสือสมิง แหลมชักมีดแต่มือสั่นจวนจะหล่น เสือสมิงกระโจนใส่หมู แต่ไม่กัด มันเพียงแต่ที่หัวหมู เหมือนกำลังร่ายเวท แล้วหมูก็เดินตามมันไปเงียบๆเหมือนถูกสะกด เฮ้ย มันไม่ต้องล่า ไม่ต้องกัด หมูยังเดินตามไปเฉยๆ แหลมร้อง พวกเขาตามไปจนถึงวัดร้าง กลางลานวัด เสือสมิงแปรเปลี่ยน เป็นพระชรานุ่งจีวรเก่าๆนั่งลงข้างหมู สวดคาถาเบาๆแล้วหายเข้าไปในกุฏิเก่า เช้าวันถัดมา ทั้งคู่เล่าให้ตาอินฟัง ตาอินถอนหายใจลึกๆ แล้วกล่าวว่า เขาคือ หลวงพ่อเพ่ง อดีตเจ้าวาสวัสดนี้ เมื่อก่อนเป็นพระดี แต่วันหนึ่งตอนออกบิณฑบาตเขาถูกเสือกัดจนตาย วิญญาณไม่ไปเกิด ผูกพันกับวัดนี้กลายเป็นเสือสมิง ที่ออกไปไหนไม่ได้ แต่เขาไม่ได้กินหมูเพื่อยังชีพ เขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ลบกรรมให้หมูเหล่านั้น เพื่อไถ่บาปเก่าแก่ในอดีต ยอดตกใจ ถ้าอย่างนั้น หมูพวกนั้นหายไปไหน ตาอินตอบนิ่งๆ เมื่อเขาร่ายเวทสะกดหมูได้ หมูก็ยอมเสียสละร่างกายเพื่อพิธี จากนั้นหมูก็ตายอย่างสงบคล้ายการวายชีวิต แม้จะดูดี แต่ก็ไม่ต่างจากความตายอยู่ดี ตาอินแนะนำให้ชาวบ้านร่วมกันจัดพิธี หน้าอุโบสถเก่า วางดอกไม้ธูปเทียน และตั้งหมูจำลองเป็นสังฐาน เมื่อพิธีเสร็จสิ้น เสือสมิงในร่างพระปรากฏผ่านสายหมอกบาง แววตาแดงค่อยๆมืดลง หลวงพ่อเพ็งกล่าวคำสุดท้าย ขอบใจที่ยังเห็นข้าว่าเป็นพระ แล้วร่างท่านกลายเป็นผงฝุ่นเบาๆ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางแสงแดดยามเช้า จากวันนั้นเป็นต้นมา หมูไม่เคยหายไปอีกเลย ชาวบ้านเรียกวัดร้างแห่งนั้นว่า วัดเสือเพ่ง และสร้างศาลเล็กๆไว้ให้กราบไว้เพื่อระลึกถึงพระรูปหนึ่ง ผู้ถูกโชคชะตากลั่นแกล้งจนกลายเป็นเสือสมิงผู้เฝ้าวัด ผ่านไปสามเดือนหลังพิธีส่งวิญญาณหลวงพ่อเพ็ง หมูในหมู่บ้านไม่เคยหายไปอีกเลย แต่ความเงียบสงบกลับไม่ยืนยาวอย่างที่หวังค่ำคืนวันพระใหญ่ฟ้าปิดสนิทจันโซหายไปหลังเมนาลมเย็นวูบแปลกประหลาดพัดผ่านทั้งหมู่บ้านรุ่งเช้าชาวบ้านพบว่าพี่แดงคนเลี้ยงวัวหายตัวไปพร้อมรอยเท้าสัตว์ลากยาวจากบ้านไปทางวัดร้าง รอยเท้านี่เหมือนรอยเล็บเสือแต่มันเดินสองขา ยอดพึมพำในคืนนั้นเอง ตาอินล้มป่วยลงอย่างกระทันหันเขานอนละเมอด้วยเสียงพร่ำบ่น หลวงพ่อเพ็ง ท่านยังไม่ไปไหน มีใครอีกคนยังติดอยู่ยอดกับแหลมตัดสินใจไปเยี่ยมตาอิน ก่อนที่ตาอินจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ในฝัน ข้าเห็นศาลาเก่าหลังวัด มีเงาสองเงา หนึ่งคือหลวงพ่อและอีกเงา ใหญ่กว่า ดวงตาสีทองคืนนั้นพวกเขานำไฟฉายกับเครื่องรางเก่าแก่กลับไปที่วัดร้างอีกครั้ง ที่ที่คิดว่าเรื่องทุกอย่างจบไปแล้วกลางศาลาเงียบร้างพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างเสียงหายใจครืดคราดหนักแน่นและเสียงลากเล็บข่วนพื้นใหม่จากเงามืดเงาร่างหนึ่งพุ่งออกมาสูงใหญ่หน้าคล้ายเสือดวงตาสีทองสว่างวาบแต่ไม่ใช่หลวงพ่อเพ็งมันคือสมิงอีกตนหนึ่ง ยอดตะโกน มันไม่ใช่หลวงพ่อนี่มัน สมิงตัวใหม่จู่ๆเสียงหนึ่งดังขึ้นเสียงของหลวงพ่อเพ็งดังก้องกลางวัดร้างเหมือนลอยมากับสายลมเขา คือคนที่มาแอบเรียนเวทขโมยพิธีกรรมจากข้าเพื่อใช้สะเดาะกรรมของตนเองแต่เวทนั้น กลับผูกพันเขากับวิญญาณเสือแทนตาอินเดินเข้ามาช้าๆแม้จะอ่อนแรงเขาชูผ้ายันเก่าแก่ขึ้นพลางสวดมนต์เสียงแผ่ว สมิงตัวใหม่ร้องคำรามดิ้นทุรันทุรายก่อนร่างจะแตกสลายกลายเป็นฝุ่นเหมือนที่หลวงพ่อเพ็งเคยเป็นรุ่งเช้าแสงแรกของวันสองผ่านหมอก วัดร้างที่เคยเย็นยะเยือก บัดนี้กลับดูสงบตาอินกล่าวช้าๆคำสาปจบแล้ว ไม่มีสมิงเหลืออีกต่อไป ยอดกับแหลมหันไปมองศาลาเห็นพระพุทธรูปที่เคยแตกหักกลับประกอบขึ้นใหม่อย่างลึกลับเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบรับว่า ทุกอย่างสงบแล้วหมู่บ้านหนองหญ้าคา กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งแต่ทุกคืนพระใหญ่ ชาวบ้านยังคงนำดอกไม้ และถูกไปไว้ที่ วัดเสือเพ่งไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อ ขอบคุณ ให้กับพระผู้เคยเป็นเสือ และคำสาปที่สอนให้พวกเขารู้ว่า แม้ในร่างสัตว์ป่า จิตใจของพระแท้ก็ยังคงงดงามจบบริบูรณ์ของตำนานเสือสมิงแห่งขอบวัด